ใครจะไปคิดว่าอาชีพนายหน้าอสังหาที่คนส่วนใหญ่ไม่มอง คือจุดที่ทำให้ผมหาเงินแสนแรกได้ตอนอายุ 17 ตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีเงินเรียนต่อมหาลัย เลยได้เริ่มรู้จักนายหน้า ผมโพสต์ขายบ้านหลังแรก แล้วมีคนซื้อ ผมได้เงิน 13,000 บาท มันเป็นก้อนแรกที่ผมหาได้เองจากศูนย์ 5 ปีผ่านมาผมยังคงอยู่ในวงการนี้ แต่ก็เริ่มธุรกิจอื่นควบคู่ไปด้วย จนวันหนึงเนี่ยผมกลับมาคิดว่าธุรกิจอีกอันของผมกำลังโต แต่งานที่เคยเปลี่ยนชีวิตผมมันกลับถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ผมเลยตัดสินใจสร้างทีม ไม่ใช่เพื่อให้ผมสบายขึ้น แต่เพราะถ้ายังคิดว่าตัวเองเก่งคนเดียวพอ วันหนึ่งผมจะกลายเป็นคอขวดของทุกอย่าง และที่แย่กว่านั้นคือ ผมไม่มีเวลาให้กับคนที่อยากจะเริ่มต้นแบบที่ผมเคยเป็น ผมอยากให้โอกาสนั้นมันไม่หยุดแค่รุ่นผม แต่ออกไปถึงคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน เหมือนที่ผมเคยไม่รู้ ทีมนี้มันจะไม่ใช่แค่บริษัท มันจะเป็นพื้นที่สำหรับคนธรรมดาที่อยากจะลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลง เราอาจจะไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุดในตอนนี้ แต่ผมเชื่อว่าภายใน 1 ปี จะต้องมีชื่อทีมเราอยู่ใน top 5 บริษัทนายหน้าอสังหา คุณเคยมีใครให้โอกาสคุณในวันที่คุณยังไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า หรือถ้าคุณเป็นคนให้โอกาส คุณเคยเห็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้จากคำพูดของคุณไหม ผมอยากรู้ว่าพวกเราเคยมีจุดที่อยากสร้างบางอย่างเพื่อคนอื่นเหมือนกันหรือเปล่า